ฮัลโหลทุกคนวันนี้กลับมา กับช่องเราอีกแล้วนะ วันนี้เรามาทำ Pick a card เนาะตอนนี้มีไพ่ทั้งหมดอยู่ทั้งหมดห้ากองอยู่บนโต๊ะเนาะเพื่อนๆสามารถเลือกไพ่ที่เรียกเพื่อนๆหรือดึงดูดเพื่อนๆได้เลยนะโดยเป็นไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามกองที่สี่และคือกองที่ห้า หากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เพื่อนๆสามารถดูคำทำนายของแต่ละชุดหลังจากนี้ได้เลย หากเพื่อนๆยังไม่พร้อมเพื่อนๆสามารถกด pause แล้วก็ใช้สมาธิกับไพ่ได้นะ โอเคเริ่มกับกองที่หนึ่งกันเลย ต้นด้วยกันที่กองที่หนึ่งเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง เขาคิดอะไรกับคุณไพ่ไพ่หนึ่งดาบเนาะ ไพ่เก้าเหรียญแล้วก็ไพ่ราชินีถ้วยไพ่ทั้งสามนี้บอกอะไรเรา เขาบอกว่าตอนเนี้ยสำหรับคนที่มีคนคุยหรือ ยังโสดอยู่นะ ตอนเนี้ยเขาอ่ะอยากเข้าหาเราหรืออาจจะเป็นเราเองที่อยากเข้าไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยด้วยความที่ลุคเราอ่ะ มันแบบ มันมีความสุขอ่ะมีความสุขกับทุกอย่างเลย มีความสุขกับ ตอนนี้ชีวิตเราชีวิตช่วงเนี้ยมัน perfect perfect มาก แล้วมันก็แบบมันยังไม่ต้องการใครเข้ามาในชีวิตอ่ะ มันเลยทำให้เราดูแบบมันโดนเราปิดกั้นนะเนาะทั้งที่จริงเราอาจจะเหงามากก็ตาม ก็ข้อแนะนำก็คือ อาจจะลด ลดกำแพงลง ลดความแบบ เออ ความรู้ของเราอะความเจ้าอารมณ์ ความแบบความขี้เล่นขี้คุยอะไรอย่างเงี้ย เออ ด้วยความที่ขี้เล่นขี้คุยของเราด้วยอย่างหนึ่งนะมันก็ทำให้แบบ เขาคิดว่าเราแบบคงจะมีคนคุยเยอะคงจะมีแบบคนชอบเยอะแต่ที่จริงแล้วอาจจะไม่มีใครเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองลองแบบลดลดลงดูหน่อย ชีวิตก็จะดีขึ้น ถ้าถามว่าถ้าคนมีแฟนแล้ว คนมีแฟนแล้วตอนนี้ก็ให้อดทนหน่อยนะ อดทนกันหน่อย ให้เราอะลดทิฐิลงบ้าง ให้เราลดอารมณ์ลงบ้าง ความเจ้าอารมณ์ของเราอะทำให้เขาตอนเนี้ยเขาเกิดแบบเหมือนอาการแบบ ตึงเครียดแหละเขาอาจจะแบบคิดมาก ว่าเราแบบไม่ต้องการเขาอะไรเงี้ย ถ้าอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วก็ เบาลงนิดนึง เออ อย่าให้มันแบบ อย่าให้มันเขาเรียกอะไรล่ะ อย่าให้มันแบบ ไอ้ความสุขที่เรามีตอนเนี้ย มาทำลายความสัมพันธ์ของเรา ไปกองที่สองกัน กองที่สอง กองที่สองนะ ไพ่สองดาบ ไพ่ เก้าดาบ แล้วก็ไพ่เดวิลไพ่ปีศาจเนาะตอนเนี้ย เรารู้สึกว่า คนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยนะ คนที่คนคิดถึงอยู่อ่ะเขากำลังรู้สึกแบบไม่มั่นใจกับคุณ เรารู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรมันแบบมันไม่แน่นอนอ่ะมันแบบตัดสินใจลำบาก ลำบากเรื่องอะไร เนี่ยน่าเป็นห่วงมากเลยอะคือแบบ น่าเป็นห่วงเพราะอะไรเพราะว่าไพ่ เดวิลขึ้นมาเนี่ยมันมันบอกให้ระวัง ให้ระวังเรื่องมือที่สามระวังเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าจะมองดีๆนะ คือ เขามีความไม่มั่นใจเขาไม่มีความไม่มั่นใจว่าเขาจะแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ คือเหมือนเขาจะจัดลำดับเราไม่ถูก ไม่ใช่สิ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบเหมือนเขาไม่มั่นใจว่าเราอ่ะ เขาจะอยู่ในสถานะไหนกัน คือเหมือนเขาก็มีเรื่องคาราคาซัง ใช่ เหมือนเขาก็มีเรื่องคาราคาซังอยู่ในใจมีเรื่องอดีตเรื่องที่เขากังวลเรื่องที่เขาแบบหวาดกลัวอยู่อ่ะ คือจะเป็นเรื่องอดีตก็คือแบบเขาอาจจะยัง ยังเคลียร์กับคนเดิมไม่จบ หรืออาจจะยังแบบ ยังคาราคาซังกันอยู่อ่ะจะเลิกก็ไม่เลิกเบื่อก็เบื่อหรือจะแบบ หรือจะไปความหมายหนึ่งก็ได้ว่าเขาอาจจะมาหลอกเราก็ดังนั้นก็ กับคนเนี้ยก็ ระวังตัวนิดนึง สืบค้นข้อมูลเยอะๆหาข้อมูลเยอะๆว่าเป็นยังไงกันแน่ว่า ความเป็นจริงแล้วเขาอ่ะมาหลอกเราจริงหรือเปล่าหรือเขาอาจจะแค่แบบ แค่ยังไม่เคลียร์กับคนเก่าเขาถ้าถามว่าควรไปต่อไหมกับคนนี้ก็ถอยก่อนดีกว่า นะกับคนเนี้ย เพราะว่าแบบคือเขายังเคลียร์ไม่จบอ่ะเนาะ เราเข้าไปอ่ะมันก็แบบ มันก็ไม่ได้กับตัวเราเองอ่ะ ทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพใจเราด้วยดังนั้นก็ถอยดีกว่าส่วนคนมีแฟนแล้วหรอให้ระวังเรื่องทะเลาะกันนะทะเลาะกันเรื่องมือที่สามเรื่องการเผลอใจอย่างเงี้ยแหละระวังระวังเขาระวังตัวเราดีๆเผื่อเราอาจจะมีเผลอใจไปแบบไปคุยกับคนนั้นคนนี้คุยเยอะคุยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ แอบชอบคนนั้นแอบชอบคนนี้ซึ่งมันจะทำให้แบบความสัมพันธ์ไม่ยืนยาวเนาะ ส่วนนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะสำหรับคนมีคู่ นอกจากเรื่องของแบบ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อลืมเรื่องหนึ่งเรื่องของอดีต อดีตที่อาจจะตามหลอกหลอนเราหรืออาจจะเป็นปัจจุบันก็ได้ คือเราก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายเนาะใช้เหตุผล ในการอยู่ร่วมกัน ทำนองเนี้ย จะดีกว่า โอเค นี่ไปต่อกองที่สาม กองที่สามไพ่กองที่สามเนาะโอเคได้แก่ไพ่ กองที่สามได้แก่ไพ่ The Hermit The Lovers แล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่ สามใบนี้บอกอะไรกับเราบ้างว่าเขาคิดยังไงกับเราใช่ไหมไพ่เนี่ยบอกถึงตอนนี้เหมือนคุณอะต้องพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นต้องเขาเรียกอะไรล่ะตอนนี้ควรจะแบบเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้นใช้เวลากับตัวเองฟังเสียงหัวใจของตัวเองเพราะเราอยากรู้คำตอบอะไรตอนเนี้ยจะบอกว่ายังไงดีล่ะช่วงเนี้ย เหมือนจะมีเหตุการณ์ให้แบบระหองระแหงกันเขาเรียกอะไรความรักแบบมันไม่ราบรื่นช่วงนี้มีแบบเกิดจากปัญหาจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ก็บอกให้แบบเออตอนนี้เราเหมือนแบบ ปัญหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยให้ลองแบบให้ลองอยู่กับตัวเอง ให้แบบ ให้ลองคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากความรักจากอะไรก็ตามแต่ถ้าถามว่าคนนี้รู้สึกยังไงกับเรา คนนี้ จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เหมือนเป็นช่วงที่แบบ ช่วงโปรโมชั่นช่วงแบบเริ่มมีความรักอะไรอย่างเงี้ยช่วงหลงเสน่ห์กัน ช่วงหลงไหลกันนั่นแหละ คือเพิ่งเข้ามาเนาะอะไรก็ลืมรับรื่นไปหมด แต่มันก็มีปัญหาจุกจิก จุกจิกจุกจี้คอยตาม ตามแบบตามรบกวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้สติให้มากขึ้นทบทวนกับตัวเองอยู่กับตัวเอง แล้วก็ลองแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ลอง ลองอยู่กับตัวเองลองฟังเสียงตัวเองว่าต้องการอะไรกันแน่ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยต้องใช่มันใช่ไหม ลดทิฐิลงลดอะไรลงเพื่อคน เพื่อคนที่แบบคนที่อยู่รอบรอบรอบข้างเราคนที่อยู่ใกล้ๆเราคนมีแฟนแล้วช่วงนี้เหนื่อยเนาะ คล้ายๆกันเลยช่วงนี้เหนื่อยปัญหาเยอะ ปัญหาเข้ามาลุมเราเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละทำอะไรได้บ้างก็พักผ่อน นะหยุดพักหยุดคิด อยู่กับตัวเองสักพักนึง หรือจะ ห่างออกมาถอยออกมาก่อน ไม่ถึงขั้นเลิกหรอกนะถอยออกมาแล้วก็ทบทวนกับตัวเองอะไรทำนองนี้แหละโอเค กล่องที่สาม กองที่สี่ต่อไพ่กองที่สี่อ๋อไพ่กองที่สี่ ได้แก่ The World สิบดาบ แล้วก็ไพ่ เด็กถือไม้เท้า เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้เขาคิดว่าคุณ เป็นเด็กอะเหมือนนิสัยเหมือนเด็กอะคือเขารู้สึกแบบว่า พอคุณเป็นเด็กปุ๊บเขารู้สึก ความรักครั้งนี้มันไม่ค่อยจริงจังสำหรับเขาเขาคิดว่าอย่างนี้นะ หรือ ตอนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณเขายังคิดว่าคุณยังเด็กเกินไป คือเขาจะถอยถอยออกดีกว่าไม่แบบ ไม่เข้าไปแบบไม่เข้ามาหาไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกเพราะว่าคนเขารู้สึกว่าคุณยังเด็กเกินไปสำหรับคนที่ มีคนคุยนะกำลังคุยกันอยู่หรือแบบ เออเขาเข้ามาแล้วแหละแต่เขาแบบเขาเริ่มเห็นว่าเราเด็กเกินไปอ่ะ เขารู้สึกยังไงเขาแบบเขาอยากหยุดนะหยุดความสัมพันธ์นี้ไปเลยเหมือนเพราะมันไม่จริงจังอ่ะเนาะมันก็แบบ ไม่มีอะไรมาเป็นหลักค้ำประกันในเขารู้สึกแบบว่าเออมันคุ้มค่าจะอยู่ต่อนะมันคุ้มค่าที่จะไปต่อกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด ตอนเนี้ย เอออยากเลิกก็ได้ไม่เลิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคุณอยากเลิก มันก็ ใกล้สุดใกล้ใกล้ประสบความสำเร็จใกล้สิ่งใกล้ถึงสิ่งที่คุณคิดแล้วแหละ ส่วนถ้าไม่ส่วนถ้าคุณไม่ได้อยากเลิกกับความสัมพันธ์นี้นะ จากดูจากไพ่สิบดาบนะถ้าคุณไม่ได้อยากจบไม่อยากเลิกลาอะไรเงี้ย ก็ลองปรับตัวลองแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ลอง ปรับเปลี่ยนตัวเองอะเปลี่ยน ลักษณะนิสัยลักษณะความดื้อความรั้นความเป็นเด็กของคุณลง ความสัมพันธ์นี้อาจจะยาวขึ้นไปอีก ได้อีกต่อยืดความสัมพันธ์ของคุณได้อีก ส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนาะ เหมือนกันเลยความรักของคนทั้งคู่มันเหมือนเด็กฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มโตขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบว่า เออความรักมันแบบ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน มันไม่มั่นคงอ่ะมันแบบ เด็กๆอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกแบบ เออเขาอยากที่จะหยุดความสัมพันธ์นี้ลงอยากจะยุติความสัมพันธ์นี้ลงมัน มันไม่มีอะไรที่เขาแบบเป็นหลักประกันว่าเขาไปกับต่อกับคุณแล้วเขาจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ พอเขาไปต่อกับคุณแล้วเขาจะแบบ มองเห็นอนาคต อ่าเขามองไม่เห็นอนาคตในการไปต่อกับคุณอะไรอย่างเงี้ยวิธีแก้ก็เหมือนกันนะลองเปิดใจคุยกันดู ลองทำ ทุกอย่าง เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นไม่ใช่อารมณ์เกินไปอะไรอย่างเงี้ยไปต่อกล่องที่ห้ากัน ไพ่กล่องที่ห้าเนาะเด็กถือดาบไพ่เก้าถ้วยแล้วก็ไพ่ราชินี ราชินีเหรียญไพ่สามใบถามว่าเขาคิดยังไงกับเราตอนเนี้ยเขามองคุณจากภายตอนเนี้ยเขามองคุณจากภายนอกใช่ไหมเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรเอาแต่ใจความแบบคือดื้ออะเป็นคนหัวรั้นอะไรมันก็ทำให้เขารู้สึกแบบว่าพอคุณเป็นคนรั้นอะเป็นคนเอาแต่ใจอย่างเงี้ย มันทำให้คุณแบบไม่ได้ถึงใจของเขาอะ คืออยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองอันนี้รวมถึงคนที่มีคู่เลยนะ คือแบบพอคุณอยากทำอะไรที่มันแบบทำใจตัวเองตามตัวเองมากเกินไป มันก็ทำให้เขารู้สึกแบบว่าเออทำไมไม่ได้ถึงใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็ดีกับคุณนะทำไมคุณก็แบบเอาแต่ใจตัวเองแบบไม่นึกถึงเขาบ้างเลยอะไรส่วนไพ่ เก้าถ้วย มุมมองถึงตัวคุณเองซึ่งตอนเนี้ยคุณแบบเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตเลยก็ว่าได้อะคือมีทั้งวัตถุมีทั้งสุขภาพใจสุขภาพกายที่มันดีจนแบบไม่อยากรับใครเข้ามาใช่แล้วด้วยความที่แบบเออตอนเนี้ยมันไม่อยากรับใครเข้ามามันทำให้คุณแบบ มีความมั่นใจตัวเองสูงมากมันแบบคือเหมือนมันไม่ยอมเปิดรับใครอ่ะ แต่ความจริงๆอ่ะคุณเหงานะ คุณไม่อยากมีใครแหละเอาตามจริง แต่มันแบบ ด้วยความที่แบบเราอ่ะ ไม่ค่อยนึกถึงคนอื่นแล้วเราแบบคนแบบคนรันนิดนึงอ่ะมันทำให้เขารู้สึกแบบ เขาไม่อยากเข้ามาหาเราเขาไม่อยากเข้ามาใกล้เราเขาไม่อยากมาทำความรู้จักกับเราอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนมีคู่นะอย่างที่บอกไปอ่ะ คือช่วงเนี้ยคุณอารมณ์คุณประมาณแบบเอาแต่ใจอ่ะ คือไม่รู้สิมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างทำให้คุณแบบ อยู่ๆก็แบบอยากงี่เง่าอยากให้เขาสนใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะมากเกินไปในบางทีอะนะ แล้วมันทำให้แบบ ไอ้สิ่งที่คุณทำอะมันจะแบบ มันจะทำให้คุณกับเขาห่างกันไปเรื่อยๆมันไม่ทำให้คุณกับเขาแบบ เขาเรียกอะไรอะใกล้ชิดกันอะมันทำให้คุณกับเขาห่างกันออกไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีหรอกถึงแม้ชีวิตคุณตอนเนี้ยมันจะแบบเออเขาเข้าใจแหละว่า พอมันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นแล้วเราเรียกร้องความสนใจกับเขาอะมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกแบบว่าไม่ต้องมีเขาก็ได้ใช่ไหม เราก็คืออยากให้คิดดีๆอยากให้ลองทบทวนกับตัวเองดีๆว่ามันความคิดตัวเองเปล่าว่าบางทีการบางอย่างการทำทำอะไรลงไปอะ มันอาจจะแบบแค่อารมณ์ชั่ววูบอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ อันเนี้ย จบลงง่ายมากเลยนะ
ดังนั้นเนี่ยคือพอมันมันจบง่ายอะเนาะมันก็อยากให้แบบใช้สตินิดนึงค่อยๆคุยกันค่อยๆเคลียร์กันคือแบบบางทีเราแบบเจ้าอารมณ์เกินไปมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไปดีนะ โดยเฉพาะที่แบบ บางทีเขารู้สึกแบบเออมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็มีแต่แบบ เจ็บเนาะ เราเองเป็นฝ่ายเจ็บ ไม่ใช่แบบ มันก็ไม่ได้ตามที่เราหวังเสมอไป แค่นี้แหละที่อยากฝากไว้สำหรับ คนที่เลือกกองที่ห้า
โอเคเนาะวันนี้ก็คงจะเพียงพอแล้วเนาะสำหรับไพ่ห้ากองกับคำถามที่ว่าเขาคิดยังไงกับเราซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราตรงเราเราจะเราทำอ่ะมันตรงกับหัวข้อไหมนะ แต่เรารู้สึกว่าโอเคเราอ่านจากหน้าไพ่มันได้ประมาณนี้ยังไงก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปดูนะว่าเป็นยังไง โอเคหรือเปล่า ตรงไหมอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงจุดขอบคุณมากจ้า บ๊ายบาย